ปล่อยวางนามรูปได้ก็เข้าสู่นิพพาน การพิจารณาปล่อยวางนามรูปหรือรูปนามนั้น เราต้องเข้าใจในรูปและนามก่อน รูปหรือรูปธรรม คือสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยอินทรีย์ห้า คือทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางตาสัมผัสได้ด้วยจักษุวิญญาณ คำว่าวิญญาณก็คือวิญญาณขันธ์นั่นเอง ซึ่งเป็นสัจธรรมอันหนึ่งที่ใช้ในการรับรู้ของขันธ์ทั้งห้า รับรู้เฉยๆ แต่ไม่รู้ความหมายในการรับรู้นั้น ซึ่งมีจิตเป็นผู้รู้ เข้ามาปฏิสนธิหรือรวมกับวิญญาณขันธ์ตัวนี้ แล้วออกไปรับรู้พร้อมกันกับวิญญาณขันธ์ในช่องทางต่างๆ ทั้งหกช่องทาง เช่นทางตา เมื่อจิตรับรู้แล้วจิตก็เกิดความหลงด้วยอวิชชาในการรับรู้นั้น จึงเกิดตัณหาและอุปทานขึ้น สร้างภพสร้างชาติขึ้น เมื่อตามองเห็นสิ่งใดๆก็ตาม จิตก็จะเกิดความหลงในสิ่งเหล่านั้นที่มองเห็น อยากจะให้สิ่งเหล่านั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตามความต้องการของตน จึงเกิดการคิดปรุงแต่งในสิ่งเหล่านั้น วาดภาพสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาใหม่ ตามใจของตน สิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่นั้น เขาเรียกว่าการเกิด เกิดขึ้น ซึ่งเป็นการเกิดของขันธ์ใน ขันธ์ในก็คือขันธ์ที่อุปโลกหรือสมมุติขึ้นมาเป็นอุปทาน มีครบทั้งห้าขันธ์ ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นจริงเป็นจัง สร้างภพสร้างชาติขึ้นมา อันที่จริงแล้ว มันเป็นเงาของขันธ์นอกหรือขันธ์หยาบๆที่เรามองเห็นนี้เท่านั้น มันไม่สามารถที่จะเสกหรือบังคับให้มันกลายเป็นขันธ์ที่เราต้องการได้ เพราะมันไม่เที่ยงคืออนิจจัง มันแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือทุกขัง และในที่สุดมันก็ดับไปคืออนัตตา ทั้งสามสิ่งนี้มันบังคับได้ยากห้ามได้ยาก มันไม่ได้ดังใจตน เมื่อมันไม่ได้อย่างใจตนเอง ตนเองจึงเป็นทุกข์ เมื่อเห็นทุกข์แล้วก็จะเกิดความเบื่อหน่ายในสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์นั้น คือรูปภาพเหล่านั้นที่ตามองเห็น เมื่อเบื่อหน่ายก็ปล่อยวาง การรู้การเห็นต่างๆทางตา เมื่อเห็นก็สักว่าเห็น ไม่คิดปรุงแต่งสร้างสังขารขึ้นมาอีก เห็นแล้วผ่านไป เห็นแล้วผ่านไป เหมือนนกบินในอากาศ จะเกิด การดับหรือปล่อยวางทางตา ทางหู ได้รับฟังเสียงใดๆก็ตามให้พิจารณาเช่นเดียวกัน ทางจมูก เมื่อได้รับรู้สิ่งใดๆเข้ามาก็ตาม ให้พิจารณาให้เกิดความเบื่อหน่าย อย่าคิดปรุงแต่งในสิ่งเหล่านั้น ทางลิ้น ทางกาย ก็ให้พิจารณาในทำนองเดียวกันกับการพิจารณาทางตา พิจารณาแล้วพิจารณาเล่าหลายๆรอบ ในอินทรีย์ห้า คือทุกเส้นทางจนเกิดความเบื่อหน่ายคลายเมา ปล่อยวางอินทรีย์ห้าได้ คือดับอินทรีย์ห้าได้นั่นเอง ส่วนนามธรรม หรือนาม เป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ด้วยใจหรือมโนวิญญาณ ซึ่งเป็นวิญญาณขันธ์ในช่องทางที่หก นอกเหนือจากทางตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้ว ก็คือช่องทางที่หก คือใจ ใจจะรับรู้นามธรรม ซึ่งมี เวทนา คืออารมณ์สุข อารมณ์ทุกข์ อารมณ์ไม่สุข ไม่ทุกข์ เกิดขึ้นที่ร่างกาย ของคนเรา เป็นความรู้สึกของเซลล์ประสาทที่รับรู้ในสิ่งต่างๆ เกิดความร้อน ความหนาว ความเจ็บ ความปวด ความเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งเป็นอาการของรูปธรรม แล้วเปลี่ยนไปเป็นนามธรรมคือเจ็บปวด เป็นรูปธรรม เกิดอารมณ์ เป็นทุกข์ คือนามธรรมขึ้น ซึ่งเราจะเห็นว่ารูปนาม เปลี่ยนกลับไปกลับมาซึ่งกันและกันได้เสมอ ที่ใดมีรูป ที่นั่นก็จะมีนาม สัญญา คือความจำ จำรูป จำเสียง จำกลิ่น จำรส จำโผฏฐัพพะ และจำธรรมารมณ์ ซึ่งเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ปัจจุบัน ซึ่งเป็นรูปธรรม เช่น การชกต่อยตบตีกัน ต่อล้อต่อเถียงกัน การเกิดอุบัติเหตุ การเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่ง เป็นเหตุการณ์เป็นรูปธรรม แล้วเปลี่ยนมาเป็น นามธรรม ที่ทำให้เกิดอารมณ์ขึ้น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ซึ่งรับรู้ ด้วยอินทรีย์ห้า ซึ่งเป็นรูปธรรม แล้วสัญญาขันธ์ จดจำการรับรู้สิ่งที่ผ่านมาเหล่านี้ มานึกขึ้นได้จำได้ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นนามธรรมของสิ่งเหล่านี้ตั้งขึ้น ผู้ที่เข้าไปรับรู้ในนามธรรมนี้ก็คือใจหรือมโนวิญญาณ สังขาร คือความนึกความคิดที่เกิดขึ้นจากสมอง นึกคิด จะทำสิ่ง นั้นสิ่งนี้ไปในอนาคต ผู้ที่รับรู้ได้ก็คือใจหรือมโนวิญญาณ สามสิ่งที่กล่าวมาแล้วนี้คือเวทนา สัญญาสังขาร เป็นนามธรรมเกิดขึ้นที่ขันธ์ห้า เป็นสัจธรรมอันหนึ่งคือของจริงอันหนึ่ง ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลสเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อจิตซึ่งออกไปรับรู้ทางใจกับมโนวิญญาณ รับรู้สิ่งเหล่านี้แล้วก็หลงด้วยอวิชชา เกิดคิดปรุงแต่งสร้างสังขารขึ้นมาใหม่ ยึดมั่นถือมั่นเพื่อให้มันได้ดังใจตนเอง แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นสัจธรรมมันไม่ได้ตามใจใคร มันเปลี่ยนแปลงไปตามอนิจจังทุกขังอนัตตาของมัน เมื่อจิตไม่ได้ดังใจจิตจึงเป็นทุกข์ ให้เราหรือสติปัญญาของเราได้พิจารณาให้ จิตปล่อยวางนามธรรมเหล่านี้เสีย เมื่อปล่อยวางได้แล้วหรือดับนามธรรมได้จิตก็จะว่างเปล่าเบาสบาย เมื่อสติปัญญาของเราได้พิจารณาดับรูปธรรม ด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตา ที่เป็นไตรลักษณ์ขั้นหยาบๆได้แล้ว ก็ไปพิจารณาเรื่องของนามธรรม ดับด้วยไตรลักษณ์ขั้นกลาง สุดท้ายก็จะเข้าไปสู่ตัวภพตัวชาติ ตัวที่วิ่งวนเกิดตายในวัฏสงสาร นั่นก็คือตัวจิต เราก็พิจารณาดับจิตดวงนี้ไปเสียด้วยไตรลักษณ์ขั้นละเอียด เมื่อดับจิตได้แล้ว ก็จะไม่เหลืออะไรอีกเลย นั่นแหละท่านเรียกว่าเข้าสู่นิพพานแล้ว ขออวยพร คุณตาก็จะให้พร ผู้ที่รับฟังพระธรรมเทศนา ในบทนี้ ขอให้ ฟังให้เข้าใจ ฟังแล้วฟังอีกพิจารณาแล้วพิจารณาอีก ให้รู้ให้เห็น อ่าให้เอาไตรลักษณ์ ไป ปล่อยวาง ในรูปและนาม ไตรลักษณ์ขั้นหยาบปล่อยวางรูปธรรม ไตรลักษณ์ขั้นกลางปล่อยวางนามธรรม และไตรลักษณ์ขั้นละเอียดปล่อยวางจิตวางใจก็จะเข้าสู่นิพพานได้ทันที ให้พวกเราได้ดวงตาเห็นธรรม ได้ปฏิบัติธรรม บรรลุธรรม บรรลุมรรคผลนิพพานในภพในชาตินี้โดยเร็วไวด้วยเถิด ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณิโชติละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังพลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต อ่ะเอาละ